ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
รองแม่ทัพภาค 2 เอาแน่ สั่งปิดล้อมช่องอานม้า เนิน 677 ตัดการเสริมกำลังยานเกราะทหารเขมร พร้อมขยายพื้นที่กำลังพลบีบแนวรบ กองทัพภาคที่ 2 สั่งตัดถนนล้อมพื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ เตรียมการบุกอีกครั้ง รอบนี้เตรียมยึดทั้งหมดเขมรไร้ที่ยืน สืบเนื่องมาจากกรณีเมื่อวันที่ 13 กันยายน 68 ที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านของเพจไทยบูมาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะได้โพสต์คลิปทหารกัมพูชาที่กำลังยืนอยู่บนหน้าผาแห่งหนึ่งพร้อมวิทยุสื่อสาร ซึ่งน่าสนใจนะคะว่าจุดนั้นก็คือเนิน 677 ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญมากๆ โดยทางเพจก็ได้ให้รายละเอียดเอาไว้ว่าคลิปที่ทหารกัมพูชาถ่ายจากบริเวณกลางเนิน 677 ฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้ มุมนี้จะมองเห็นอาคารร้าง เห็นบ่อน้ำ เห็นเนิน 500 ที่อยู่อีกฝั่ง รวมไปจนถึงเห็นตัวตลาดช่องอานม้า เนิน 500 ทางกองทัพได้แจ้งว่าสามารถยึดได้แล้ว ส่วนเนิน 677 ยังยึดไม่ได้ เนินแห่งนี้ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นยอดเนินหรือกลางเนิน เพราะว่าจุดเหล่านี้สามารถมองเห็นแล้วก็ควบคุมเส้นทางขนส่งจากที่ราบของเขมรขึ้นมาสู่ช่องอานม้าได้ กัมพูชานั้นสร้างถนนคอนกรีตอย่างดีเลยนะ ที่จะขึ้นช่องอานม้า ผมก็ไม่ทราบว่าทหารกัมพูชามายึดเนิน 500 และ 677 ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ถ้าตอนนี้ไทยยึดได้การรักษาความมั่นคงปลอดภัยในแถบช่องอานม้าจะเบ็ดเสร็จ และทหารเขมรจะไม่กล้ามาซ่ามากแบบปัจจุบัน ในอนาคตหวังว่าไทยคงจะมีโอกาสได้สถาปนาความมั่นคงขึ้นไปจนถึงยอดของเนิน 677 ยึดที่สูง ควบคุมช่องอานม้าแบบ 100% ส่วนลาดเขาทางใต้เป็นของเขมรก็ช่างมัน ขอให้เราได้ยอดเนินเอาไว้ก่อน ล่าสุดในวันที่ 15 กันยายน 68 ทางด้านของเพจไทยบูมาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะก็โพสต์อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดค่ะ มีรายละเอียดบอกว่าภาพช่องอานม้ากับยุทธศาสตร์ในการปิดล้อมทหารกัมพูชาที่เนิน 677 จากฝั่งตะวันออก เมื่อวานนี้คณะของพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่ 2 และคุณกังฟูวัสวัฒน์พวงพรศรีหัวหน้าพรรคไทยรวมพลังขึ้นตรวจดูการสร้างถนนและปรับปรุงถนน และมีการขึ้นยังจุดตรวจการแห่งหนึ่ง มีการถ่ายภาพจุดตรวจการแห่งนี้ โดยมีภาพถ่ายและวิดีโอแสดงให้เห็นถึงพื้นที่บริเวณทางใต้ของช่องอานม้า มีคลิปในช่อง Facebook ของคุณกังฟู ซึ่งช่องไทยรัฐทีวีก็นำเอาภาพลักษณะเดียวกันมาเผยแพร่ด้วย เมื่อมีภาพออกมาสู่สาธารณะผมก็มาตรวจสอบแล้วก็วิเคราะห์กับข้อมูลที่ผมมีสรุปได้ก็คือ 1 จุดที่ถ่ายภาพอยู่บริเวณริมหน้าผาทางตะวันออกเฉียงใต้ของยอดเนิน 677 ซึ่งอยู่ระหว่างเนิน 677 กับเนิน 664 ในคลิปวิดีโอที่ผมแปะเอาไว้ที่ช่องแสดงความคิดเห็น มีการถ่ายภาพกว้างและภาพที่มีการซูมเข้าไป ภาพมุมกว้างจะเห็นเนิน 500 เห็นรีสอร์ทแล้วก็คาสิโนร้าง ตลอดจนเห็นเขาลูกเตี้ยๆที่ชื่อว่าพนมสูงโขง เห็นภาพเนิน 677 บางส่วนอยู่ทางฝั่งขวามือข้อ 2 สิ่งที่น่าสนใจก็คือถนนที่ได้รับความเสียหายผมมองว่าน่าจะเกิดจากดินถล่ม การก่อสร้างถนนในช่วงบริเวณนี้ เป็นการตัดทางลาดของเขาเพื่อทำถนน นั่นหมายความว่าถ้าตัดทางลาดมากเกินไป และไม่มีการทำมาตรการป้องกันดินถล่ม เวลาฝนตกหนัก ดินอุ้มน้ำมากก็จะทำให้เกิดดินสไลด์ขึ้น ดังภาพที่เห็นถนนเสียหายจากดินสไลด์ ช่วงด้านบน 1 ช่องทางจราจรและไหลทางฝั่งขาขึ้นเสียหายไป 1 ช่วง ถัดลงมาเล็กน้อย ดูเหมือนว่าจะมีดินสไลด์ลงมาเช่นกัน จนต้องทำให้มีการนำรถแบ็คโฮเข้าไปตักขนย้ายดิน หรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นการดัดแปลงภูมิประเทศเพื่อเตรียมจะก่อสร้างอะไรบางอย่าง โดยได้ใช้ไหล่เขาเป็นกำบัง ถนนเส้นนี้มีจุดอ่อนเพราะสร้างบนแนวลาดชัน หากในอนาคตเกิดการรบกันอีก ฝ่ายไทยต้องการตัดการเสริมกำลังโดยเฉพาะกำลังยานเกราะของกัมพูชา ถ้าไทยสามารถทิ้งระเบิดทำลายถนนช่วงนี้ หรือแม้แค่ทิ้งระเบิดใส่หน้าผาข้างๆ ให้ดินและหินถล่มลงมาปิดทาง การส่งกำลังของฝ่ายกัมพูชาบนพื้นที่ช่องอานม้าและเนิน 677 ก็จะถูกตัดขาดทั้งหมด กลับมาที่จุดที่ถ่ายภาพจุดนี้จะอยู่บริเวณระหว่างเนิน 677 และเนิน 664 เมื่อเห็นภาพนี้ประกอบกับข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมที่ผมมีอยู่ ดูเหมือนว่าทหารไทยกำลังปิดล้อมเนิน 677 จากทางด้านทิศตะวันออกทั้งหมดซึ่งแต่เดิมก็มีฐานทหารไทยประกบอยู่แล้วแถวเนินความสูงประมาณ 660 แต่ครั้งนี้มีการพัฒนาปรับปรุงถนนเพื่อใช้เป็นเส้นทางขนส่งให้กับทหารไทยในฐานเดิมที่อยู่ในพื้นที่ และมีการตัดถนนใหม่ที่ต่อจากฐานที่เนิน 660 น่าจะไปยังจุดที่เป็นจุดที่คณะไปถ่ายภาพและสังเกตการณ์แล้วผมก็เข้าใจว่าทหารไทยอาจจะขยายแนวลงไปถึงเนิน 664 ต่อเพื่อจะยึดจุดสูงซึ่งสามารถเฝ้าตรวจการพื้นที่ราบของกัมพูชาก่อนที่จะขึ้นมาอย่างช่องอานม้าได้อีกทาง จริงๆเรื่องที่อานม้านั้นผมมีเรื่องที่อยากจะพูดมากกว่านี้ แต่ว่าเมื่อสื่อหลักยังไม่เปิด คนที่เข้าพื้นที่ก็ไม่เปิดที่ตั้ง ผมมองว่ามันก็คือเรื่องของความมั่นคงในระดับหนึ่งด้วยครับ จึงยังคงไม่เผยแพร่อะไรออกไป ถ้าวันไหนสื่อหลักมีการเผยแพร่หรือเปิดเรื่องที่ผมมองว่าผมสามารถพูดได้ออกมา ผมก็จะออกมาโพสต์บอกเพื่อนๆฟังครับ ผมเองไม่ได้เข้าพื้นที่ แต่ผมใช้วิธีรวบรวมข้อมูล มาจากการวิเคราะห์ อาจจะมีข้อผิดพลาดไปบ้าง แต่ผมไม่มีมโนแน่นอน ในฐานะที่ผมเป็นชาวอุบลราชธานีโดยกำเนิดก็ขอขอบพระคุณ ท่านรองแม่ทัพ คุณกังฟู วัศวัฒน์พวงพรศรีหัวหน้าพรรคไทยรวมพลังรวมไปถึงกำลังพลในกองทัพและทุกคนที่มีส่วนร่วมในงานนี้โดยเฉพาะที่ช่องอานม้าเห็นแบบนี้แล้วยิ่งรักทหารมากครับเพราะมันลำบากจริงๆเห็นภูมิประเทศแล้วมันยากลำบากมากครับกว่าจะไปถึงและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @shopsi.store หรือโทร 0942369493
หาทุกข้อจบที่เราด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูกข้อจาก TL by TSUYOI
ผู้เชี่ยวชาญชาวจีนหนุนไทยปิดด่านบีบเขมรจมให้จบ สแกมเมอร์ล่มทั้งขบวนขนทองคำเถื่อนหนีตายค่ะ ผู้เชี่ยวชาญชาวจีนค่ะหนุนไทยปิดด่านนะบีบเขมรให้จมค่ะซัดประเทศที่ 3 ไม่ให้เกียรติอธิปไตยไทยเปิดสัญญาณชัดสแกมเมอร์ล่มทั้งขบวนขนทองคำเถื่อนหนีตายค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมาค่ะเพจ China Report ASEAN Thailand ค่ะได้โพสต์ข้อความระบุว่าทำไมทองคำถึงหลั่งไหลสู่กัมพูชาค่ะสื่อจีนค่ะเปิดโปงเครือข่ายลักลอบทองคำค่ะที่เต็มไปด้วยเล่ห์กลราวกับหนังอาชญากรรมข้ามชาติทองคำแท่งนับ 10 กิโลกรัมค่ะถูกซุกซ่อนในประตูโลหะผสมตะกั่วขนาดมหึมาค่ะก่อนถูกลำเลียงออกนอกประเทศไปยังกัมพูชาทุกเดือนนะเครือข่ายนี้สามารถส่งทองคำกว่า 30 กิโลกรัมค่ะกวาดกำไรสูงถึง 600 ล้านหยวนหรือราว 2,700 ล้านบาทนะคะในเวลาใกล้เคียงกันที่ชายแดนเวียดนามกัมพูชาค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารค่ะได้ตรวจพบชาย 2 คนขี่รถมอเตอร์ไซค์ค่ะท่าทางลุกลี้ลุกลนนะเมื่อถูกเรียกตรวจสอบเนี่ยทั้งคู่นะก็ทิ้งรถพร้อมหีบห่อหนีหายไปในความมืดค่ะทิ้งทองคำแท่งหนัก 18 กิโลกรัมหลักฐานเงียบงันที่ยืนยันว่าเส้นทางทองคำเถื่อนกำลังพุ่งตรงสู่กัมพูชาค่ะโดยนักวิเคราะห์นะระหว่างประเทศของจีนเนี่ยก็เตือนว่าการที่กัมพูชาค่ะกักตุนทองคำมหาศาลไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่มีปัจจัยซ่อนอยู่หลายประการนะคะทั้งความกังวลต่อการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐหลังนโยบายลดดอกเบี้ยค่ะแล้วก็ความไม่แน่นอนของคริปโตเคอเรนซีนะคะอีกทั้งยังมีเหตุผลที่น่าหวาดหวั่นยิ่งกว่าค่ะนั่นก็คือเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชากำลังตื่นตัวค่ะเพราะรับรู้ได้ว่าจีนสหรัฐและก็นานาชาติค่ะกำลังเตรียมการที่จะเปิดฉากปราบปรามรอบใหม่ที่รุนแรงยิ่งขึ้นการแปลงดอลลาร์และคริปโตที่โกงมาเป็นทองคำแท่งจึงเป็นการหนีตายนะของเงินผิดกฎหมายก่อนพายุใหญ่จะถาโถมค่ะซึ่งเบื้องหลังการไหลทะลักของทองคำสู่กัมพูชาค่ะจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของการลงทุนค่ะแต่เป็นสัญญาณของความหวาดกลัวความสิ้นหวังและก็การเก็บสะสมสมบัติสุดท้ายนะของเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติค่ะซึ่งก็สอดคล้องนะกับที่นายเกรียงไกรเธียรนุกุลค่ะประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันหรือว่ากกร.ค่ะได้ตั้งข้อสังเกตสาเหตุค่าเงินบาทแข็งค่าเร็วและก็รุนแรงนะคะส่วนหนึ่งค่ะมาจากความผิดปกติบางอย่างในการส่งออกทองคำนั่นเองค่ะโดยเฉพาะการส่งออกไปยังกัมพูชาล่าสุดนะเดือนมกราคมถึงกรกฎาคมปี 68นะไทยส่งออกทองคำไปกัมพูชาเป็นอันดับ2นะรองจากสวิตเซอร์แลนด์มูลค่ากว่า 2,149 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 68,000 ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะเพิ่มขึ้นมา 28.3% คิดเป็นสัดส่วน 28.2% เทียบกับการส่งออกทองคำทั้งหมดนะถือเป็นอัตราที่สูงมากค่ะทั้งที่กัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศเล็กๆจึงเป็นประเด็นเร่งด่วนที่ต้องนำไปหารือกับรัฐบาลใหม่ต่อไปค่ะโดยนายเกรียงไกรค่ะได้กล่าวว่าเทียบแล้วเนี่ยกัมพูชาเป็นประเทศเล็กๆทำไมไทยถึงมีสัดส่วนการส่งออกทองคำไปค่อนข้างเยอะนะทำให้ได้เงินตราต่างประเทศเข้ามาจำนวนมากต้องแลกเป็นเงินบาทนะความต้องการเงินบาทจึงเพิ่มขึ้นทำให้ค่าบาทเนี่ยแข็งค่านะแล้วก็กัมพูชาก็มีปัญหาเรื่องสแกมเมอร์ที่ค่อนข้างเยอะกกร.เนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็กังวลว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจใต้ดินหรือไม่นะเรื่องนี้ค่ะก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบของกกร.นะยังไม่ได้ยืนยัน 100% ว่าเกี่ยวพันหรือไม่แต่อาจเป็นส่วนหนึ่งนะในปัจจัยที่คาดไม่ถึงเพราะว่าเป็นเศรษฐกิจนอกระบบการส่งออกทองคำไปกัมพูชาอาจจะมีทั้งถูกและก็ไม่ถูกกฎหมายค่ะก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งรัฐบาลและก็กระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยนะเข้าไปติดตามอย่างใกล้ชิดและก็ต่อเนื่องนะเพื่อตรวจสอบหากพบปัญหาจะได้แก้ให้ตรงจุดนั่นเองค่ะทั้งนี้สิ่งที่ต้องการให้รัฐบาลและก็ธนาคารแห่งประเทศไทยเร่งทำก็คือแยกมูลค่าการค้าทองคำออกมาก่อนเพื่อพิจารณาว่ามีความผิดปกติอย่างไรบ้างแล้วก็ให้ธปท.นะเข้าไปดูแลการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทให้เหมาะสมค่ะไม่ใช่ว่าประเทศอื่นแข็งค่าระดับหนึ่งแต่ของไทยแข็งรุนแรงจนผิดปกตินะคะหรือเวลาค่าเงินอ่อนเนี่ยไทยก็มักอ่อนมากกว่าประเทศอื่นส่งผลกระทบผู้ประกอบการไทยในทุกภาคค่ะทั้งภาคการส่งออกภาคเกษตรและภาคการท่องเที่ยวกระทบหมดเลยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะหากมองในความเป็นจริงนะเศรษฐกิจไทยเนี่ยไม่ดีและคณะกรรมการนโยบายการเงินนะเพิ่งลดดอกเบี้ยไป 0.25% ตามข้อเท็จจริงค่าเงินบาทต้องอ่อนค่าแต่กลับแข็งขึ้นนะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือเป็นเรื่องที่ผิดปกตินั่นเองค่ะขณะที่ทางเพจ China Report ASEAN Thailand นะก็ได้โพสต์ข้อความอีกด้วยนะเขาบอกว่าทางบล็อกเกอร์จีนเนี่ยนะคะได้มีการออกมาหนุนไทยให้ปิดด่านค่ะโดยระบุข้อความค่ะบอกว่าถ้าไม่ให้เกียรติก็อย่าหวังว่าจะได้ความเกรงใจกลับไปนะคะโดยบล็อกเกอร์จีนด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นการเปิดปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาบล็อกเกอร์รายนี้ค่ะสนับสนุนจุดยืนของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีของไทยนะที่ยังคงปิดด่านชายแดนกับกัมพูชาโดยให้เหตุผลว่าการตัดสินใจเปิดหรือปิดพรมแดนเป็นสิทธินะอธิปไตยของรัฐบาลไทยที่ไม่ควรถูกกดดันจากประเทศหรือองค์กรใดๆการเปิดด่านควรเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสะท้อนเจตจำนงของประชาชนไทยมีการเจรจาอย่างเป็นทางการและอย่างเท่าเทียมกับรัฐบาลกัมพูชาค่ะแต่ในขณะที่กัมพูชาค่ะยังคงมีการกดดันทางทหารต่อไทยและก็นายฮุนเซนนะฮะก็ยังเข้ามาแทรกแซงการเมืองไทยถือว่าไม่ให้เกียรติไทยนะจึงยากที่จะเห็นโอกาสของการเจรจาที่แท้จริงค่ะซึ่งบล็อกเกอร์จีนเนี่ยก็ได้ยังชี้นะเขาบอกว่าในทางปฏิบัตินะการปิดด่านชายแดนได้เนี่ยสร้างแรงกดดันอย่างยิ่งต่อประสิทธิภาพการทำงานของเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์และก็กลุ่มฉ้อโกงออนไลน์ในกัมพูชานะคะโดยเฉพาะการตัดไฟนะตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตซึ่งทำให้กลุ่มเหล่านี้ค่ะทำงานได้ยากขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งก็มีเสียงจากชาวเน็ตนะบางคนก็วิจารณ์ว่าฮุนเซนเนี่ยยังคงเข้ามาแทรกแซงการเมืองไทยซึ่งการเปิดด่านไม่ควรเกิดขึ้นเพราะเป็นการก้าวล่วงอธิปไตยของไทยค่ะแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งค่ะบอกว่าญี่ปุ่นใช้เหตุผลเรื่องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมากดดันไทยให้เปิดด่านถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ให้เกียรติและก็เป็นการแทรกแซงอธิปไตยของไทยด้วยนะคะบางคนก็ยังตั้งข้อสังเกตค่ะบอกว่าสื่อกัมพูชานะคะมีการรายงานข่าวความคิดเห็นของรัฐบาลญี่ปุ่นอย่างต่อเนื่องทำให้บรรยากาศเหมือนกับว่าไทยเนี่ยถูกบังคับให้ยอมเปิดด่านนะคะซึ่งจะสร้างความเสียหายแก่ไทยด้วยนั่นเองค่ะบางคนก็เชื่อว่ามาตรการใดๆนะฮะอย่างที่ปิดด่านเนี่ยที่สามารถกดดันและก็ทำลายกลุ่มอาชญากรรมไซเบอร์เหล่านี้ได้ควรเป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายสนับสนุนอย่างเต็มที่ค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493